One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวหนึ่งวันนะคะ ตามไปเที่ยวด้วยกันเด้อจ้า ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรถแล้วจ้า ทุกคนค่ะ ตอนนี้อยู่ในรถเรียบร้อยแล้วจ้า ไปเที่ยวด้วยกันหนึ่งวันนะคะ ไปเที่ยวด้วยกันหนึ่งวันค่ะ วันนี้ไปประเทศเยอรมนีนะคะ ไปเมืองใกล้ๆนี่เองนะคะ ห่างจากบ้านโตโต้ราวๆยี่สิบ กิโลเมตรได้ค่ะ เราจะใช้เวลาเดินทาง อาจจะเต็มที่ก็ครึ่งชั่วโมงได้นะคะพ่อใหญ่ก็นี่ค่ะ อากาศกำลังดีเลยค่ะกำลังร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด องศาได้นะคะ ด้านนอกนะคะ ช่วงนี้อากาศดีๆนะคะ ผู้คนก็ออกหาเลาะแสงแดดกันนะคะ ชมความงามของธรรมชาติแต่ละสถานที่ฝั่งทางยุโรปค่ะ อีกไม่นานก็จะเข้าสู่ความหนาวเหมือนเดิมนะคะ คิดว่าคงแดดไปอีกสักเต็มที่ก็หนึ่งเดือนก็ว่าได้นะคะ ตอนนี้ทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็เหมือนกันค่ะ เราก็เก็บเกี่ยวแสงแดดความสุขช่วงฤดูร้อนก่อนนะคะ สำหรับตอนนี้ก็เข้าเขตประเทศเยอรมนีแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ความแตกต่างกันก็ไม่มากนะคะสำหรับ ถนนหนทางก็จะแตกต่างกันหน่อยนึง เพราะว่าฝั่งทางเนเธอร์แลนด์จะมี ทางจักรยานสีแดงนะคะ ขนาบข้างถนนใหญ่ไปเรื่อยๆ แต่เยอรมนีทางจักรยานก็อาจจะเข้าไปตามตอกซอกซอยนิดหนึ่ง เพราะว่าคนทางเยอรมนีก็ไม่ค่อยนิยมใช้จักรยานเท่าไหร่นะคะฮอลแลนด์จะเป็นประเทศจักรยานซะมากกว่าค่ะ วิวทิวทัศน์ท้องทุ่งสีเขียวสดชื่นร่มรื่นมากนะคะสองข้างทางส่วนมากเขาก็จะปลูกหญ้าปลูกข้าวโพดไว้เพื่อเป็นอาหารให้สัตว์นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเก็บเกี่ยวเก็บไว้ช่วงฤดูหนาวสิงสาราสัตว์จะได้มีอาหารกินค่ะ ใกล้แล้วนะคะใกล้ถึงที่ท่องเที่ยวแล้วค่ะ จ้าสำหรับการข้ามด่านมาฝั่งประเทศเยอรมนีเขาก็จะไม่มีด่านตรวจเหมือนฝั่งลาวฝั่งเขมรทางบ้านเรานะคะก็คือสามารถขับ รถเข้ามาได้เลยตามสบายนะคะจะไม่มีตำรวจทหารตามด่านชายแดนนะคะ สำหรับโตโต้เองก็ไม่ได้พกพาสปอร์ตเพราะว่าเรามีบัตรประชาชนของเนเธอร์แลนด์แล้วนะคะ ได้ถือสัญชาติเนเธอร์แลนด์แล้วส่วนพ่อใหญ่เองแกก็ใช้ใบขับขี่แล้วก็อาจจะพกพาสปอร์ตมาด้วยนิดหนึ่งสำหรับพ่อใหญ่นะคะสำหรับโตโต้ใช้บัตรประชาชนโดยตรงก็ไม่ได้พกมาค่ะ แต่ถ้าเราไปประเทศไกลกว่านี้โซนยุโรปเราก็พกไปด้วยสำหรับพาสปอร์ตนะคะสำหรับการเดินทางก็ถือว่าเยอรมนีเป็นประเทศเพื่อนบ้านก็จะสะดวกกันเข้าออกนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็เข้าเขตเมืองแล้วนะคะกำลังวนหาที่จอดรถกันก่อนค่ะทุกคนค่ะ กำลังวนไปเรื่อยนะคะ จักรยานก็เริ่มมีแล้วค่ะฝั่งทางนี้ค่ะ ลงรถเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะถึงแล้วจ้าเยอรมนีห่างบ้านก็ไม่ไกลมากนะคะจะเที่ยวเมืองนี้กันสักครึ่งวันก็ว่าได้ค่ะทุกคนค่ะตามไปชมความงามด้วยกันเด้อจ้า อันดับแรกก็จ่ายค่าจอดรถก่อนนะคะ ระบุไว้ด้วยว่าเราจะอยู่กี่ชั่วโมงตรงนี้พ่อใหญ่กำลังดูอยู่ค่ะทุกคนค่ะนี่แหละเศรษฐกิจหลักสำคัญของเขาก็ที่จอดรถไม่ว่าจะเยอรมันหรือฮอลแลนด์นะคะ ที่แรกที่ทุกคนได้เห็นนะคะด้านหน้าข้างที่จอดรถนี่เลยคือปราสาทเก่าแก่ของเจ้าเมืองทางนี้นะคะเดี๋ยวโตโต้ก็จะพาเดินรอบๆหน่อยนึงค่ะ ชมความสวยงามไปด้วยกันนะคะ เดินวนไปด้วยกันค่ะต้นไม้ใหญ่อยู่ด้านหน้านี้นะคะ รอบปราสาทราชวังกันนิดหนึ่งค่ะ เป็นปราสาทใหญ่เก่าแก่ใหญ่โตมโหฬารมากนะคะอายุ หลายร้อยปีเลยทีเดียวค่ะเป็นของเจ้าเมืองฝั่งทางภาคตะวันตกของประเทศเยอรมนีนะคะ มีลำคลองหนองน้ำ ล้อมรอบด้วยนะคะ ส่วนด้านนี้คือลานด้านในด้านหน้าปราสาทนะคะทุกคนค่ะ ปราสาทอยู่ด้านหน้าค่ะ อันนี้คือชื่อเมืองนะคะ นี่แหละค่ะชื่อเมือง อาเฮาส์นี่นะคะ แต่ตอนนี้พวกเจ้าเมืองต่างๆไม่มีแล้วนะคะ ราชวงศ์ต่างๆของเยอรมนีนะคะ ก็เป็นปราสาทให้ผู้คนเข้าชมความสวยงามสถาปัตยกรรมเก่าแก่ค่ะ อู้เสียงระฆังดังเง่งง่างเลยค่ะ พ่อใหญ่อยู่ด้านในแล้วนะคะ จะพาเข้าไปชมด้านในด้วยกันค่ะ อุ้ยปราสาทเก่าแก่สวยงามมากนะคะ น่าจะหลายร้อยปีเหมือนกันค่ะ นู่นค่ะ เจ้าเมืองเดินอยู่นู่นนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้าเมืองสวัสดีแล้วค่ะ เจ้านางขอเดินขึ้นวนบันไดนิดหนึ่งนะคะ เสียงระฆังดังเหง่งง่างเหมือนมีมนต์ขลังมากเลยค่ะ ระฆังดังต้อนรับเราเลยนะคะ กำลังเดินวนไปเรื่อยๆนะคะ ตามไปชมด้วยกันเรื่อยๆนะคะ รอบปราสาทเลยก็ว่าได้ค่ะวันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปชมดอกไม้นิดนึงนะคะ ดอกไม้สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะสิ่งที่โตโต้ชอบมากฤดูนี้ค่ะ ดอกไม้สวยๆค่ะ รอบๆปราสาทก็จะเป็นลำคลองล้อมรอบเลยนะคะทุกคนค่ะ สมัยก่อน เจ้าเมืองต่างๆก็คงป้องกันขโมยขโจรด้วยแหละค่ะ ตอนนี้เห็นพ่อใหญ่บอกว่าเขาทำเป็นโรงเรียนและเป็นที่ ประชุมงานของหน่วยงานราชการต่างๆนะคะ ด้านในนู้นค่ะ ไปไปพาชมสิพ่อใหญ่พาชมสิ ส่วนด้านนี้ก็คือด้านหลังนะคะ สวนใหญ่ด้านหน้านู้นค่ะ อุ้ยร่มรื่นสดชื่นมากนะคะ ก็จะพาทุกคนเดินรอบๆปราสาทนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ พ่อใหญ่บอกว่าสวนสวยมากนะคะ รอบๆนี้ค่ะ เดินวนไปค่ะ วนวนวนไปนะคะ วันนี้ก็คิดว่าอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ทุกคนค่ะ วนแถวนี้เสร็จแล้วก็จะพาพ่อใหญ่ไปกินข้าวกันนะคะ ชอบที่สุดก็คือดอกไม้นะคะ วิวทิวทัศน์สวนสวยๆรอบๆปราสาทแห่งนี้ค่ะ กว้างใหญ่ไพศาลบ้านเศรษฐีผู้ดีมีเงินก็คงประมาณนี้ล่ะค่ะ สมัยก่อนนะคะ จ้าสำหรับคลิปกินลมชมวิวปราสาทประเทศเยอรมนีก็หวังว่าทุกคนคงชอบกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย